สวัสดีครับผมทองม๊าด ทับถนนครับวันนี้สิมาเว้าเรื่องปิ๊กนะครับผมปิ๊กดีดพิณเขาควายแท้นะครับผมเป็นทรงใบเขาของสไตล์พอต้องใส่นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นชุดสามชิ้นนะครับผมแต่ก็บ่ได้มีตลอดเด้อพี่น้องก็คือเบิดก็เบิดเลยนะครับเบิดก็เบิดเลยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดประมาณ สองสาม เดือนจังได้เฮ็ดเทื่อนะครับเนื่องจากว่า เขาควายหายาก นะครับหนึ่งเป็นเป็นมันเป็นอะไร ของชิ้นเล็กๆนำเวลาเราเฮ็ดมันก็เฮ็ดยากเนาะเราใส่เครื่องมือมันก็อันตรายหรือว่าเสี่ยงต่อมือเฮานะครับนี่คือเหตุผลเป็นหยังปิ๊กนี่ผมคือบ่ค่อยเฮ็ดนะครับบ่ค่อยเฮ็ด สิเฮ็ดส่วนมากก็คือเฮ็ดพร้อมพิณสิส่งพิณนี่ผมมีคิวสิส่งพิณอยู่นี่ นะครับ ภายในมื้ออื่นจังซี่ผมก็สิส่งปิ๊กนำเอาไปส่งนำกันจังซี่นะเราจั่งบ่ได้ไปเสียเที่ยวเนาะแล้วก็ประหยัดค่าน้ำมันไปนำนะครับผมถ้ามีก็ให้รีบจับจองรีบสั่งไว้เลยนะครับผมมีกับเบิดซ้ำชิ้นนี่แหละครับมีประมาณส่ำนี้ครับปิ๊กผม